Toyota Camry เข้าใหม่ค่ะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้ Toyota Camry เครื่อง สองจุดห้า รุ่น G รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ สีขาวสวยๆ สภาพเดิมโรงงานสำหรับใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆที่ปรึกษาด้านการขายนะคะของบริษัทเพชรยนต์วันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะรุ้งพาพี่ๆมาชมรถเข้าใหม่สภาพแรกเข้ารถหรูสไตล์ผู้บริหารค่ะคันนี้นะคะได้ Toyota Camry เครื่อง สองจุดศูนย์นะคะรุ่นขออภัยค่ะ สองจุดห้า รุ่น G นะคะคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะคุณลูกค้าค่ะกับราคาตั้งขายนะคะเข้ามาแล้วนะคะกับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะฟรีดาวน์ได้คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นสามพัน ประมาณ หมื่นสามพัน ไปปลาย หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหานะคะ Camry รถหรูสไตล์ผู้บริหารใช้งาน บอกเลยรุ่นนี้ตรงสเปคแน่นอนค่ะคุณลูกค้าก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตให้ทุกวันนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยตรงสเปคพี่ๆแน่นอนใครที่ชื่นชอบติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะบอกเลยรถที่เพชรยนต์รับประกันรถโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีไม่มีตัดต่อเครื่องไม่มีกอไม้แน่นอนนะคะตัวเล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะคุณลูกค้าใครที่ชื่นชอบรถเดิมๆรถคัดคุณภาพเกรด A มาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะได้ในส่วนของไฟหน้านะเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์ นะคะดวงใสๆแก้วๆแบบนี้ไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะคันนี้มาพร้อมเซ็นเซอร์คู่หน้ามาให้แล้วถึง สอง จุดด้วยกันค่ะ คุณลูกค้าค่ะในส่วนของตัดเบาะคันนี้มีมาให้นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมเส้นสายตัวรถคมๆไม่มีรอยเฉี่ยวชน ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะคะและที่สำคัญคันนี้นะคะ มาพร้อมล้อแม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ คุณลูกค้าซีกสวยๆแบบนี้นะคะคันนี้ฟิล์มยางแบตเตอรี่ไม่ต้องห่วงคุณลูกค้าขาเราดูแลให้คันนี้แจ้งนิดนึงค่ะรถยังไม่ได้รับการปรับสภาพเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยใครที่ถูกใจรุ่นนี้รีบติดต่อกันเข้ามาสำหรับคันนี้นะคะในส่วนของกระจกนะมองข้างพับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะคะคุณลูกค้ามือจับเป็นมือจับโครเมียมทั้งคันนะคะรถสีขาวสวยๆแบบนี้ภายในนะคะนี่ให้ชมนิดหนึ่ง นะคะภายในนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้สวยๆเลยนะคะดูพรีเมียมน่าใช้งานแบบนี้เลยนะคะดีไซน์ภายในสะอาดสะอ้านนะคะคุณลูกค้าใหม่ๆสดๆแบบนี้นะเดิมๆนะคะคุณลูกค้าขาในส่วนของคอนโซลหน้าคันนี้กว้างๆมาพร้อมลายไม้สวยๆนะคะนี่คล้ายๆลายไม้สีโอ๊กเลยนะสวยๆแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขาแล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ได้เอ่อเบาะคู่หน้านะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะที่พักเท้ากว้างๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาคันนี้แจ้งนิดนึงค่ะราคาตั้งขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะคุณลูกค้าและที่สำคัญคันนี้มีในส่วนของซันรูฟมาให้เราเรียบร้อยค่ะในส่วนของโครงสร้างค่ะขออนุญาตพามาชมในส่วนของโครงสร้างนะนี่เลย นะคะโครงสร้างนะคะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีการขันไขขยับทุกอย่างเดิมๆนะคุณลูกค้าขานี่ให้ดูเลยนะคะทุกอย่างเดิมโรงงานแน่นอนนะคะคุณลูกค้าและที่สำคัญคันนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่ถูกใจนะติดต่อกันเข้ามามีคันเดียวเท่านั้นค่ะกับ สองจุดห้า รุ่น G คันนี้สภาพใหม่แรกเข้าสวยๆอย่างนี้ระยะการใช้งานนะคะคุณลูกค้าขาประมาณแสนบวกๆนะคะเดี๋ยวแจ้งอีกทีเดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูนะสำหรับคันนี้ค่ะด้านหลังนะมีในส่วนของแอร์หลังนะคะช่องเสียบสาย ยู เอส บี ด้านหลังมีมาให้นะคะมาพร้อมในส่วนของเบาะนะคะคุณลูกค้าขาเบาะคันนี้นะคะได้เบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะคะมาพร้อมที่พักแขนนะช่องวางแก้วน้ำมีให้นะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้ค่ะมีในส่วนของม่านด้านหลังนะม่านด้านข้างนะคะมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำช่องเก็บของเล็กๆมีมาให้ครบถ้วนนะคะสำหรับรุ่นนี้ด้านท้ายนะคะคันนี้ก็บอกไว้เลยค่ะท้ายเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้ค่ะเซ็นเซอร์ถอยนะคะคันนี้มีให้ถึงสี่จุดด้วยกันกล้องถอยมีพร้อมนะคะด้านหลังคันนี้ทะเบียน เก้าห้าเก้าศูนย์ นะคะสวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะนี่ให้ชมด้านหลังนิดนึง คมสักราชนะคะเดิมโรงงานนะคะคุณลูกค้ามาพร้อมในส่วนของนี่เลย นะคะ นี่ นะคะชุดยางอะไหล่แม่แรงฉุกเฉินนะคะคันนี้มีมาให้ครบถ้วนนะคะบอกเลยคันนี้สวยเดิมแน่นอนนะคะแจ้งอีกทีรถยังไม่ได้รับการปรับสภาพนะคะคุณลูกค้ารถยังแบบเพิ่งเข้ามาจริงๆนะคะล้างก็ยังไม่ได้ล้างฝุ่นยังไม่ได้ดูดเลยนะคะสำหรับไฟท้ายนะคะไฟท้ายคันนี้ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding ค่ะดวงแดงๆโตๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะคุณลูกค้าขาพาพี่ๆเข้ามาชมในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะว่าภายในตัวรถเป็นอย่างไรนะคะนี่ให้ชมนะคะความกว้างของคันนี้นะคะคุณลูกค้ากับภายในนะคะคันนี้ก็บอกได้เลยว่าดูใหม่ๆสดๆแบบนี้ค่ะขออนุญาตพาพี่ๆนะคะมาลองสตาร์ทรถกันเลยนะคะนี่ นะ นี่เลยนะคะลองสตาร์ทรถให้พี่ๆดูกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะรถเดิมแน่นอนนะคะคุณลูกค้าค่ะสตาร์ทให้ดูสดๆแบบนี้นะคะอ่านี่อ่าอันนี้นะคะสัญญาณเตือนนะเป็นเอ่อในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าแรงลมนะคะที่อ่อนนะคุณพี่เดี๋ยวปั๊มลมหรือว่าสูบลมเสร็จปุ๊บมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะอ่ะมาเริ่มเลยมาเริ่มจากจุดแรกคันนี้นะคะรีวิวไปแต่ละจุดเลยคันนี้มีในส่วนของปุ่มนะคะนี่ นะปุ่ม Engine Start นะคะมีมาให้เราเรียบร้อยนะคะด้านขวามือนะคุณลูกค้านะมาพร้อมในส่วนของปุ่ม Traction Control นะคะนี่เลยปุ่ม Traction Control ค่ะคันนี้ได้ในส่วนของกระจกออโต้สี่บานแล้วเรียบร้อยนะคะกระจกมองข้างนะคะพับเก็บระบบไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้มีเอ่อที่เขาเรียกว่าที่เซตระบบการนั่งนะคะมีมาให้เราเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะนะคะมาพร้อมในส่วนของนี้เลย นะคะพวงมาลัยค่ะคุณลูกค้าค่ะพวงมาลัยนะคะคันนี้ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะคุณลูกค้านะหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยนะคะไม่มีรอยถลอกปอกเปิกเลยนะคะเดิมแท้โรงงานนะมีในส่วนของที่เปลี่ยนขึ้นเสียงวิทยุรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะเปลี่ยนเสียงนะวิทยุได้นะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้านะนะคะแล้วก็เลขไมล์นะคะระยะการใช้งานคันนี้นะคะอยู่ที่นี่เลยนะคะระยะการใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม โลนะคะไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมค่ะไม่มีกับไมล์กอไมล์นะคะคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญคันนี้คอนโซลนะคะคอนโซลกลางนะคะก็จะมีในส่วนของแอร์นะระบบออโต้นะแยกอิสระซ้ายขวานะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวหน้าจอที่เป็นหน้าจอ touch screen รับรองในส่วนของระบบ Apple CarPlay Android Auto นะคะกล้องถอยมีให้นะคะในส่วนของคันนี้นะคะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะคันนี้ ซี ดี ใส่ได้เรียบร้อยเลยนะคะพร้อมแท่นชาร์จนะคะ wireless charger นะคะคุณลูกค้าค่ะมีมาให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะมีในส่วนของเกียร์นะได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะแบบ ซี วี ที แถวตรงค่ะแล้วก็โหมดสปอร์ต Econ Mode มีโหมด Normal มีนะคะแล้วก็ brake hold auto brake hold มีให้นะคะแล้วก็ในส่วนของเบรกมือระบบไฟฟ้าคันนี้มีให้แล้วเรียบร้อยนะช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำมีให้ถึงสองช่องด้วยกันค่ะคุณลูกค้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้คันนี้มีในส่วนของกระจกมองหลังนะคะปรับแสงออโต้นะคะแล้วก็ซันรูฟนะคะเปิดปิดออโต้ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ Toyota Camry คันนี้ได้เครื่อง สองจุดศูนย์ รุ่น G ค่ะคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะกับเลขไมล์อยู่ที่ประมาณแสนหกใครที่สนใจรีบติดต่อมาหาเซลรุ้งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า นะคะเดี๋ยวเซลรุ้งพาพี่ๆไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรไปกันเลยชมกันต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ค่ะห้องเครื่องอาจจะสกปรกนิดนึงคุณลูกค้านะเพราะว่ารถเนี่ยเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะคะในส่วนของโครงสร้างนะเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยค่ะซุ้มโช้คเดิมโรงงานนะคะคันนี้เครื่องยนต์เดิมแท้โรงงานแจ้งอีกทีรถยังไม่ได้รับการปรับสภาพนะคะคุณลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะซุ้มโช้คน็อตไม่มีรอยประแจขันไขนะคะคันนี้รับประกันเลยนะคะรถที่เพชรยนต์ทุกคันค่ะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีกอไม้นะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนสำหรับพี่ๆท่านใดนะที่ถูกใจนะคะรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะคัดคุณภาพเกรด A ที่เพชรยนต์มีให้เลือกแล้วนะคะมากกว่า สามสิบ คันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Camry นะคะและยังมีรถอีกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี พี พี วี นะคะรถเก๋ง Eco ค่ะเรามีให้ครบถ้วนนะคะรถตู้รถกระบะนะมีให้ครบถ้วนมากกว่ามีให้พี่ๆเลือกหารถสวยๆมากกว่าสามร้อยคันพี่ๆท่านใดที่ถูกใจรีบติดต่อมาหาเซลล์รุ้งกันได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม ห้า วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนค่ะฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รุ้งอัปเดตลงทุกวันสำหรับวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ